วิเคราะห์เจาะลึกมากกว่าข่าวกับการเมืองร้อน สนามเลือกตั้งดุเดือดพบกับนายหัวไซนักข่าวหัวเห็ดผู้มากประสบการณ์ผ่านงานเขียนมาโชกโชนไม่พลาดทุกประเด็นร้อนท่านจะได้อะไรที่มากกว่าข่าวกับนายหัวไซวิเคราะห์คมจริงชัดจริงลึกจริงโปรดติดตามมุมมองการเมืองจากเว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ www.deepsouthpost.com
ว่าเขาจะรู้แล้วล่ะ ที่เขาไม่รู้ว่าเหมือนคนอื่นยังไง
อันนี้ตรงนี้ดิเอาอมรต้องอยู่อมรกล้องหลักนะอันเนี้ย
เอาตรงไหน อันนี้อันไหนอันไหนหลัก
อันนี้หลักนะอัน
อันนี้หลักนะ
นี้หลักฮะ ครับ ครับ
พร้อมเมื่อไหร่บอกนะครับ
พร้อมค่ะ
ครับท่านอาจารย์ครับผมวัชระเพชรทองอดีตสสเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ตื่นเต้นอาจารย์ พี่โผยืน พี่โผ ครับ ผมวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ลงสมัครสสเขตหนองแขมบางแคพรรคประชาธิปัตย์ เบอร์ 6มากราบขอพรจากท่านอาจารย์อภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับ
ความจริงพรที่สำคัญที่สุดคือพรที่จะได้รับจากพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นผมก็หวังว่าพี่น้องประชาชนชาวหนองแขมบางแค จะให้โอกาสวัชระเพชรทอง ซึ่งเป็นผู้ที่ต่อสู้ยืนหยัดเคียงข้างพี่น้องประชาชน ต่อสู้เพื่อรักษาความถูกต้อง ต่อสู้เพื่อให้การเมืองเป็นการเมืองที่มีความสุจริต ได้มีโอกาสกลับเข้าไปทำหน้าที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งนี้ และไปทำหน้าที่สำคัญในการผลักดันนโยบายดีๆของพรรคประชาธิปัตย์ในการเลือกตั้งในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ครับ พี่น้องชาวหนองแขมและบางแคครับผู้สมัครรับเลือกตั้งวัชระเพชรทองหมายเลข 6ครับคือคนที่จะเข้าไปต่อสู้เพื่อพี่น้องอย่างแท้จริงครับ
สาธุสาธุสาธุกราบขอบพระคุณครับท่านหัวหน้าครับ ขอภาพ
เอา
ตรง
สอง พร้อมอะไรบอก
ครับ
พร้อมค่ะ
ท่านอาจารย์ครับผมวัชระเพชรทองขอพรเพิ่มอีกสักนิด
พวกเราทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะครับพร้อมที่จะสนับสนุนวัชระเพชรทองเพื่อเข้าไปเป็นผู้แทนที่ดีที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจต่อสู้เพื่อพี่น้องประชาชนทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบในสภาขอความกรุณาจากพี่น้องชาวหนองแขมบางแคด้วยครับ
กราบขอบพระคุณครับสาธุสาธุสาธุครับ ขอบคุณท่านอาจารย์ดำรงอาจารย์เจือท่านกำลังขอ
โชคดีนะครับ
ครับครับครับอาจารย์ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ